สวัสดีครับ วันนี้พบกับ บี อาร์ บี Channel กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ เอดาวทอง เอ ครับผม อืม โอเค เดี๋ยวให้ดูความสำเร็จ ranking กันนะครับ สถิติของ ranking นะครับ อันนี้หนึ่งหนึ่งจะสนใจกากกากมากหนึ่งหนึ่ง manager นะครับ ขึ้นไปนะครับ ฤดูกาลที่ผ่านมานี่ผมอยู่ที่ B เงินนะครับ ห้าสิบเจ็ด แต้ม อย่าไปสนใจตรงนั้นนะอย่าไปสนใจ ตอนนี้ผมอยู่ที่ สามสิบสาม แต้มนะครับ แต้มสูงสุดนะครับ คือ สองร้อยยี่สิบห้า นะครับ แต้มสูงสุดของผมคือ สองร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดู เออ มันดูตรงไหนวะ อ่า นี่ครับ อันดับ สามร้อยเจ็ด นะครับ ตอนนี้ ผมเคยขึ้นไอ้นี่ เอ้ย ไม่ใช่มันได้ อันนี้นะครับ เล่นมาทั้งหมด อ่า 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 นี่ไง แผนนี้นะครับ ที่ผมจะบอกคือมันเคยขึ้น แรงค์อันดับหนึ่งนะครับ สองร้อยยี่สิบห้า แต้มนะครับ อันดับหนึ่ง ของซีซั่นนี้แหละนะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ไปดู เออ นี่ไง เล่นไป สองร้อยสิบสาม เกมนะครับ ชนะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นัดนะครับ อันดับของผมเหรอ อ่า นี่ไง ไอ้ยอมแพ้สามครั้งนี่มันหลุดนะ มันหลุด มันหลุดเลยแพ้สามครั้งนะครับ แล้วก็ไอ้แพ้แปดสิบสี่นะคือแพ้เองนะครับ ส่วนมากจะชนะนะ อันนี้มันของเพื่อนใช่ไหม อันดับของเพื่อนเนาะ ช่างมันครับอันนี้ เรามาเข้าถึงแผนกันเลยดีกว่านะครับ แผนนะครับ ผมจะใช้เป็นแผนนี้นะครับ สักครู่ครับช้านิดหนึ่ง เป็น สี่สองสองหนึ่งหนึ่ง นะครับ หรือว่า สี่ห้าหนึ่ง นั่นเองนะครับ ขออภัยไม่ค่อยสบายเลย อ่า สี่ห้าหนึ่ง นั่นเองนะครับ ก็เลยมาเริ่มตั้งแต่ แนะนำผู้รักษาประตูเลยแล้วกันนะครับ ผมใช้เป็น ผมมีผู้รักษาประตูสามคนน่ะ เออ สี่คนด้วย ที่จริง นอยเออร์ นอยเออร์คนหนึ่ง แต่ว่านอยเออร์ไม่ ไม่อยู่นี่ นอยเออร์ผมเอาไปอยู่ข้างล่างแล้ว ผมใช้บุฟฟอนนะครับ ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี ปีเตอร์เช็ค ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี บวกห้า นะครับ แต่ผมว่าปีเตอร์เช็ค ศูนย์หก ยู เหนียวกว่านะ ศูนย์หก ยู ซี แอล อะ เหนียวกว่า แต่ผมไม่มีตังค์ไง ก็เลยใช้ ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี บวกห้า ไป แล้วก็พอลโรบิสันนะครับ ตัวนี้นะครับ จัดว่าเด็ดเลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ประมาณ เจ็ดล้านนะครับ เดี๋ยวให้ดูสแตทนะครับ โอ้โห เด็ดนะครับ เด็ด เด็ดอยู่นะครับ เทียบกับปีเตอร์เช็คเดี๋ยวเทียบให้ดูครับ นี่ครับปีเตอร์เช็คเหนือกว่านิดนึงนะครับแต่ว่าปีเตอร์เช็คแม่งราคาแพงกว่าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพอโรบินสันบวกหกนะครับเก่งกว่าปีเตอร์เช็คอีกเนอะครับ เก่งกว่าปีเตอร์เช็คอีก ราคาถูกกว่าด้วยนะครับโรบินสันบวกหกถูกกว่าปีเตอร์เช็คบวกห้านี่ครับ แล้วซึ่งมันเก่งกว่าด้วยนะครับ แล้วก็ไอ้ โรบินสันเนี่ยผมลองหลายเกมแล้ว มันเก่งครับมันเก่งแบบ เรียกได้ว่าหาตัวจับยากหาตัวแทนยากมากเออแล้วก็บุฟฟอน บุฟฟอนนี่ก็เก่งนะครับ ต่อไปที่แบ็คขวานะครับ คือผมแนะนำเป็นไอเนี่ย ไอ แบ็คขวานี่ผมว่าเป็นไมคอนนะครับไมคอนก็ดีนะครับเนี่ยไมคอนผมไว้สำรองฟิลิปลามนะ เออเนี่ยมันก็เล่นดีได้แทนกันได้นะครับเล่นแทนกันได้ ส่วนเนี่ยแบ็คซ้ายนะแบ็คซ้ายผมจะมีสองตัวนะคือมอลตินี่ครับกับ เอสเอสปิริตกูเอตานะครับ เอสปิริกูเอตากับมอลตินี่นะครับ แต่บางทีผมเอาดาริบินไปเล่นแบ็คซ้ายเหมือนกันนะเออมันเล่นได้อยู่ดาริบิน บางทีเอาดาริบินไปเล่นแบ็คซ้าย ส่วนโอ้โหเซนเตอร์แบ็กนี่ผมแนะนำเลยกอเซลนี่ โคตรเก่งครับยืนคู่โบนุชี่นี่เด็ดมากนะครับสองตัวนี้ยืนคู่กันโคตรเด็ดครับ แล้วส่วนกองหลังสำรองผมก็จะมีนี่นะครับดาริบินยืนได้บัวเต็งยืนได้แมนเดเซเกอร์ยืนได้นะครับแล้วบางทีผมเอามอลดินี่ไปยืนเซนเตอร์แบ็กด้วยนะครับมันก็ยืนได้นะครับ เก่งด้วย แล้วก็ต่อไปกลางรับแผนนี้จะใช้เป็นกลางรับสองตัวนะครับผมใช้เป็นวิเอล่านะครับแล้วก็บุสเกตนะครับ นี่วิเอล่าแม่งความอึดโคตรโหด ถ้าใคร ถ้าใครมีงบไม่พอวิเอล่าตัวนี้นะครับก็ตัวนี้มันร้อยกว่าล้านใช่ไหม ผมแนะนำเป็น ศูนย์หก ยู ก็ได้ ศูนย์หก ยู ครับสักบวกสองนะครับมันจะได้โบนัสทีมด้วยเนี่ยมันจะได้โบนัสบวกสองถึงบวกเจ็ดด้วยนะครับ แต่นี่ผมเปิดได้ตัวนี้ไงผมก็เลยใช้ตัวนี้แต่มันก็เก่งนะเติมยิงหลายลูกนะตั้งแต่ที่ผมเล่นมามันเติมยิงหลายลูกเลยนะ ไอ้นี่ไม่ค่อยได้ใช้อันนี้ไม่ได้ใช้เพราะผมไม่ได้ใส่เวลให้มัน แต่มันเก่งนะเอเซียงอ่ะเออเอเซียงเก่งใช้ได้ แต่กลางรับสำรองผมเนี่ยจะมีอยู่ ตัวหนึ่งครับเป็นแคมเบโซนะครับ เอสเตบันแคมเบโซนะครับแต่ว่าเวลมันน้อยไงเลยไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ แล้วก็ตอนแรกอ่ะเป็นมาตุยดี้ด้วยแต่ว่าผมเอาเวลมาตุยดี้ไปโอนให้ตัวอื่นแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ไอ้นี่กลางรับสำรองผมอ่ะมันจะมี ดารี่บินด้วยดารี่บินก็เล่นกลางรับได้นะครับเก่งด้วยนะครับ เออ แล้วก็ มาถึงหน้าที่ของปีกซ้ายนะครับ ผมใช้เป็นพี่โดนะพี่โด ไอ้ตรงปีกซ้ายเนี่ย ผมว่ามันแทนกันได้หลายคนนะ อย่างเตเบสก็แทนได้นะครับ เออ เพราะว่าปีกซ้ายจำปีกซ้ายจำเป็นนะครับ มันก็มีเนี่ย เนี่ยกองกลางอะเล่นปีกซ้ายได้นะครับ กลางรุกอะไรพวกเนี้ย ซี อง ซี เอ็ม เล่นได้หมดเลย กองหน้าบางตัวก็เล่นปีกซ้ายได้นะครับ อย่างเนี้ย ใครวะ เนี่ยกริสมันเนี่ยเล่นปีกซ้ายได้กริสกริสมันอะเล่นเล่นปีกซ้ายได้ เออไอวิยาก็เล่นได้นะวิยาเออ เตเบสด้วยเนี่ยมันยืนแทนกันได้หมดอะครับ แล้วก็ตรง ปีกขวานี่ โมดิตก็ยืนได้นะปีกซ้ายเพราะมันถนัดสองเท้าไงยืนข้างไหนก็ได้โมดิต เออแต่ผมส่วนมากจะให้มันยิงข้างซ้ายนะแล้วให้โดยิงข้างขวาเพราะว่าโมดิตมันสองเท้าไงสองเท้าแล้วมันก็เปิดได้ไง เออแล้วโดมันเท้าขวาไงเออก็ให้มันเปิดเท้าขวาไปนะครับ เนี่ยไอ้ส่วนฝั่งโมดิตเนี่ยมันก็เอาตัวที่แทนโดอ่ะมาแทนกันได้หมดนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นวิยาเตเบสไอวิยานี่แม่งก็ถนัดสองเท้าเหมือนกันนะเออ ส่วนหน้าที่ของกลางรุกนะครับผมจะมีอยู่อิเนต้าโมดิตนะครับที่แทนกันได้นะครับวิยานะครับ อิบานะครับผม เคฮิลครับเคฮิล ตอตติครับกูกูฟครับ โรนัลดินโญ่ครับ เออนี่ครับ ส่วนกองหน้าบางตัวก็ลงมาได้แทนได้นะไอ้ พวกโรนัลโดอะไรพวกนี้ลงมาแทนได้นะครับ เออนะครับต่อไปส่วนที่หน้าเป้าเลยนะครับอันนี้เป็นตำแหน่งที่ผม ผม ขอให้ทุกคนเลือกเป็นตัวที่มีความคล่องตัวนะครับคล่องตัวสูงนะครับ อย่างหลุยส์ ซัวเรสที่ผมเลือกมานี่ก็คือเป็นคล่องตัวหนึ่งร้อยเก้านะครับ แล้วก็ขอให้เป็นตัวที่มีความเร็วนะครับก็หลังหลุยส์ ซัวเรสนี่ก็มีความเร็วใช่ไหม อ่าแล้วก็คล่องตัวกับมีความเร็วนะครับแล้วก็จบสกอร์ขอแบบคมๆนะครับหลุยส์ ซัวเรสนี่จบสกอร์หนึ่งร้อยสิบสี่เลยนะครับ อ่า แล้วก็ตัวสำรองหลุยส์ ซัวเรสก็ดาวิดวิยานะครับ นี่ครับ คล่องตัวหนึ่งร้อยแปดนะครับความเร็ว หนึ่งร้อยสองนะครับก็ถือว่าเร็วนะครับจบสกอร์หนึ่งร้อยเก้าก็ถือว่าคมนะครับผม แล้วก็มีไอ้เนี่ยไอ้กองหน้าอีกตัวหนึ่งอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอิบาพับเชนโก้เนี่ยมันคล่องเว้ย คล่องแล้วก็เตเบนอะคล่องมากนะครับเตเบนนี่คล่องมากเลยนะครับ ผมลอง โหแล้วเร็วมากกับเตเบนอะเร็วครับคล่องตัว โหเบียดเบียดเบียดยากนะครับส่งตูนมันเยอะเบียดเบียดไม่ค่อยลงครับ จบสกอร์หนึ่งร้อยเจ็ดก็ถือว่าโอเคนะครับ เออแล้วก็ไอจิราดิโน่เนี่ยเออผมแนะนำเลยนะปีเนี้ยมันเก่งนะ สำหรับคนที่มีตังค์เนี่ยผมแนะนำเป็นบวกห้าเลยแล้วกันนะครับ ราคาบวกห้าเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ เนี่ยประมาณเก้าสิบกว่า M ร้อยกว่า M อะบางทีอะอืมคุ้มนะ สำหรับจิราดิโน่นะครับผมว่ามันคุ้มนะเนี่ย โคตรเร็วอะ แล้วก็คล่องตัวด้วยนะครับแล้วก็จบสกอร์ได้ดีมากนะครับนี่แค่บวกสามนะเออฮุนเตล่าด้วย เออฮุนเตล่าก็โอเคครับแล้วก็ด็อกบาร์ครับ ด็อกบาร์เลวานนะครับเล่นแทนกันได้หมดนะครับทีมผม โอเคครับมาดูถึงเรื่องลูกศรบุกนะครับ ไอเนี่ยวิเอล่าถึงผมไม่ปรับมันบุกขึ้นอ่ะมันก็บุกให้อยู่ละ เออเพราะฉะนั้นปล่อยแม่งไปครับเกมรับก็นี่ครับ ก็อย่างที่เคยเห็นนะครับข้างบนลงข้างบนไม่ต้องลงครับข้างล่างลงหมดเกมลุกข้างบนก็ขึ้นหมดข้างล่างไม่ต้องขึ้นครับ เออต่อไปก็แท็กติกของทีมนะครับ อ่าบางคนถามว่าอันเนี้ย ไอ้วันหนึ่งเนี่ย กับ once bot เนี่ยมันมีต่างกันยังไงไม่ต่างกันเลยครับ คือ auto click ของผมอ่ะมันจะ auto กดให้แค่เลขสี่ไงผมก็เลยต้องตั้งไว้อีกแท็กหนึ่งเออ นะครับอันนี้ก็ไว้ลองแผนเล่นนะครับอันนี้ไว้ลองแผนเล่นอันนี้แผนแท็กติกนี้เอาไปใช้นะใช้ไม่ดี เออที่แท้ที่จะให้จำคืออันนี้ครับความเร็วเกมนี้ผมใช้เป็นสามสิบแปดนะครับคือปานกลางนะครับ ส่งบอลนี่ส่งลูกสั้นมันจะค่อยๆเคาะกันไปนะครับถ้าไม่มีช่องมันก็จะส่งคืนนะครับมันจะค่อยๆเคาะกันไปนะครับ เออ นี่น้ำหนักอิสระนะครับมันจะได้วิ่งหาช่องกันได้นะครับแล้วก็ส่งบอลนี่ผมเนี่ยใช้เป็นสามสิบห้านะครับปานกลางนะครับเปิดบอลระยะใกล้นะครับเข้าทำรอบคอบนะครับ แต่ว่าบางทีมันก็ยิงไกลบ้างนะพวกวีเอล่าเติมมายิงไกลก็มีนะแต่ว่าส่วนมากไม่ค่อยมีครับเพราะว่ามันจะเน้นกองหน้าไม่ค่อยยิงไกลกองกลางไม่ค่อยยิงไกลส่วนมากจะเป็นกลางรับอะที่มายิงไกลคือวีเอล่านะครับ เยี่ยมแต้มนั่งอิสระนะครับสำหรับเกมรับก็แปดสิบเอ็ดเลยนะครับ pressing นะครับ แล้วก็ดูดันนี่ห้าสิบแปดนะครับการไล่บอลสามสิบหกแนวป้องกันอิสระนะครับแล้วก็แนวโน้มทีมนี่เป็นมาตรฐานนะครับ pressing นี่ผมต้องการให้มันบีบเข้าบอลเร็วๆนะครับบีบบีบบีบเข้าไปครับเพราะว่าผม อยากได้บอลกลับมาครองเร็วๆนะครับ แล้วกลางเราเยอะอยู่แล้วเนี่ยเราสามารถบีบเขาได้ตั้งแต่ในแดนกลางเลย นะครับ เราไม่จำเป็นต้องรอให้เขามาถึงแดนหลัง สี่ สี่ประการหลังจตุรเทพของผมแล้วแล้วมันค่อยบีบไม่ไม่เป็นไม่จำเป็นนะครับเราให้มัน ให้กองกลางเราดักบอลเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามีกลางรับสองตัวเลยนะครับ โอเคครับ ก็คลิปคลิปนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับถ้าเกิด ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับถ้าเกิดไม่อยากพลาดแท็กติกดีๆแบบนี้นะครับก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ